ครับผมวันนี้ผมก็จะมาทำรถ Dio นะครับ สาเหตุหลักของคันนี้ที่ไม่ติดนะครับ ก็คือรู้สึกว่าเครื่องหลวมนะครับแต่ไฟมีน้ำมันออกนะครับเดี๋ยวมาชมกันครับว่า จะแก้ไขกันยังไงครับ ครับขั้นตอนนี้ก็ทำการลองสตาร์ทเครื่องยนต์ดูนะครับว่าจะติดหรือเปล่า ก่อนที่จะทำการรื้อดูนะครับ เราก็มาดูตรงที่ ไฟของหัวเทียนนะครับ ว่ามีประกายไฟออกหรือเปล่า ลองดูนะครับตอนสตาร์ท ในกล้องอาจจะไม่เห็นนะครับ ผมเอาดูไว้ใกล้ๆมีประกายไฟออกมานะครับ ตรงนี้ต้องดูน้ำมันดูครับว่าเข้าหรือออกหรือเปล่ามีน้ำมันนะครับ โอเคเดี๋ยวเราจะทำการ รื้อเปิด เสื้อสูบดูครับ ครับมาถึงช่วงนี้ เดี๋ยวผมจะเร่งวิดีโอนะครับเพื่อให้ วิดีโอมันกระชับและรวดรัด มากกว่าเดิมนะครับผม โอเคครับรับชมครับ ครับ หลังจากถอดมาแล้วนะครับ ก็มาดูที่ เสื้อสูบนะครับ ก็ ร่องรอยการ ใช้งานก็มีการสึกหรอ เล็กน้อยนะครับ แต่ลูกนี้รู้สึกว่าจะหลวมมากเลยนะครับ เดี๋ยวเราลองเอา แหวนนะครับ มาใส่ในเสื้อสูบดูว่ามีช่องห่างยังไงนะครับ โอเคครับ ลองถอดแหวนมา ตัวบนมาก่อนนะครับ ลองมาใส่ดูนะครับว่าในกระบอกสูบมีความห่าง อยู่เท่าไหร่นะครับ ลองดูนะครับ เดี๋ยวผมจะกลับกล้องให้ดูนะครับ ตรงนี้มันจะมืดไปหน่อยนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยว อ่าเดี๋ยวดูทางที่มีแสงดีกว่า สังเกตดีๆนะครับ ร่องแหวนนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยว โอเคร่องแหวนนะครับ จะมีแสงทะลุมาได้นะครับ ห่างมากครับ ถือว่ากำลังอัดได้รั่วไหลนะครับ ถ้าอย่างนี้ครับผม เดี๋ยวเราลองดูอีกสักตัวนะครับ แหวนตัวล่างว่าเป็นยังไง ครับผมนี่ก็เป็นแหวน ตัวล่างอีกตัวนะครับ ลองใส่ดูว่า มีช่องห่างที่ทำให้กำลังอัดรั่วไหลเยอะไหม ตัวล่างก็ เดี๋ยวดูก่อนนะครับ ตัวล่างก็ มีช่องห่างเหมือนกันนะครับกำลังอัดก็รั่วไหล เดี๋ยวให้กล้องโฟกัสก่อน สังเกตดีๆนะครับ มุมบนนะครับ อ่า ก็มีช่องนะครับ ปกติถ้า แหวนยังดีนะครับ มันจะชิดเกือบสนิทกันเลยนะครับ เดี๋ยวเราลองดู เสื้อสูบอีกตัวนะครับ มีไซส์ที่ขนาดใหญ่กว่า แต่ลูกเขาคว้านมาคับกว่านะครับ เดี๋ยวผมลอง ให้ดูนะครับ นี่คือของเก่านะ โอ้ หลวมเลยนะครับ ออกหลวมๆเลย นี่คือเสื้ออีกตัวนึงนะครับ อ่ามีความฟิตสักหน่อยหนึ่ง เดี๋ยวผมจะถอดแหวน แล้วก็มาใส่ในเสื้อสูบไปดูนะครับว่าระยะของความห่างของแหวนกับเสื้อสูบเป็นยังไงนะครับ ใส่ตัวแหวนตัวบนลงไปก่อนนะครับ ดู ว่าแหวนยังใช้งานดีไหมลูกสูบยังเล่นดีไหมนะครับ กำลังอัดเป็นยังไง อ่า เดี๋ยวหันให้กล้องดูทางมีแสงนะครับ สังเกตดีๆด้านบนนะครับ อ่ามองเห็นหรือเปล่า อ่า ตัดขยับขากล้องหน่อยนะฮะ โอเค เดี๋ยวตั้งกล้องก่อน โอเคครับเดี๋ยวผมจะลอง แหวนอีกตัวนึงครับเป็นตัวล่างของลูกสูบนะครับ ลองดูว่าใส่ไปจะมีระยะห่างมากไหมนะครับ อ่าโอเคออกมาแล้ว ใส่ลงไปในกระบอกสูบนะครับ เอาลูกสูบดันลงไปหน่อยนะครับมันจะได้ลงไปเสมอเท่ากันนะฮะ โอเคเราไปดูไปทางที่มีแสงนะครับ สังเกตดีๆมุมบนนะครับ อ่า มีช่องห่างอยู่เล็กน้อยนะครับก็ยังถือว่า ยังถือว่าโอเคอยู่นะครับ โอเค โอเคครับ อี พี นี้เอ่อเท่าพอเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะทำการประกอบเสื้อสูบนะครับแล้วทำให้ดูอีกหนึ่ง อี พี นะครับสวัสดี